สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 29 ตุลาคมอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้นะครับมาดูสาเหตุนะครับที่ทำไมมินามิโนะถึงไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นนะครับเจนคอปเปิดเผยเองรวมไปถึงเรื่องราวของติอาโก้อาคันทาร่านะครับแล้วก็นาบีเกอิต้ากลับมาซ้อมได้แล้วด้วยครับเป็นข่าวดีมากๆขณะที่ข่าวกับฟลอเรียนเวียตนะครับมีการติดต่อพ่อแม่ของพวกเขาไปจริงๆนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บนะครับ ใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าอย่าลืมนึกถึงกระเบนเน็บเช่นเดียวกับยาธาตุตาจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อช่วยได้นะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือจะสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับอ่ะมาเริ่มไล่เรียงข่าวสารกันไปก่อนอื่นมาดูภาพการซ้อมที่ปล่อยกันมาเมื่อคืนนี้กันก่อนนะครับสำหรับภาพการซ้อมของคืนวันพฤหัสนะตามเวลาอังกฤษนะครับเย็นๆตามเวลาอังกฤษก็จะเป็นบ้านเราก็คือดึกๆบ้านเรานะครับ ภาพที่ออกมาคือติอาโก้คันตาร่านะครับกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะครับโอ้โห นะตามคาดแหละก็คือเป๊ปไรเดอร์ก็พูดไว้เมื่อ วันอังคารว่าเดี๋ยวติอาโก้เนี่ยน่าจะกลับมาซ้อมได้ปลายสัปดาห์คือเขาพูดเป็นเครื่องหมายปลายเปิดว่าปลายสัปดาห์ ปลายสัปดาห์ของเขาก็คือพฤหัสบดีนี่แหละนะครับกลับมาซ้อมแล้วนะนี่ครับ มาพร้อมกับทรงผมใหม่ด้วยนี่ฮะเห็นไหม เป็นทรงผมที่ไม่ได้ skinhead กินเกรียนและจะเป็นแบบว่า มี ความตื้นลึกหนาบางมีแบบข้างบนหนากว่าข้างๆบางกว่าแล้วก็จะเห็นว่าแกจะมีผมหงอกเล็กๆ นะครับแต่ทรงผมเนี้ยก็มีแฟนบอล ผมโพสต์ไว้ในเพจแล้วด้วยล่ะแล้วก็มีแฟนบอลเข้ามาเม้นว่าเหมือนกับตอนที่อยู่กับ บาเยิร์นมิวนิกเลยทรงเนี้ยนะจะแบบมีผมข้างบนหน่อยนะครับเหมือนกับเริ่มไว้ผมแล้วนะครับนี่ก็กลับมาเช่นเดียวกับคนนี้จริงๆหลายๆคนไม่รู้นะว่าเจ็บไป2เดือนกว่าแล้ว นะครับสำหรับ คาริอุสนะแต่ถึงต่อให้ไม่เจ็บเนี่ยก็มีคนถามมาว่าแล้วทำไมคาริอุสไม่ได้ลงเล่นบ้างเลยลีกครับอย่างเงี้ยไม่ได้ลงเล่นหรอกครับเพราะว่า มือ1อาริซงเบเกอร์มือ2เคเลเฮอร์พอพ้นจาก2คนนี้ก็ต้องเป็นมือ3ที่เป็นอาเดียนก่อนคือเอาจริงๆคาริอุสเขาไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมแต่เราขายเขาไม่ออกเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา อันนี้เราต้องเข้าใจสถานการณ์นะไม่ใช่ว่าจะไปสงสารเขาแล้วให้เขาลงดื้อๆมันไม่ใช่ครับ มันต้องเรียงลำดับครับถูกไหม นอกจาก เตียโก้คันทาร่าครับอีกคนนึงที่กลับมาซ้อมได้คือนาบีเกอิต้าก็ตามคาดเช่นกันว่าเจ็บฟกช้ำธรรมดาครับก็กลับมายิ้มแย้มแจ่มใสดีนะฮะก็ซ้อมกันอย่างขมักเขม้นครับนักเตะของเรา นะเมื่อวานนี้นี่ก็คือสภาพทีมที่นำมาฝากเพื่อนๆทีนี้พูดถึงเรื่องนาบีเกอิต้าเนี่ยก็มีการแซวกันในโลกออนไลน์นะครับว่า สาเหตุที่นาบีเกอิต้ารอดมาได้เนี่ยเพราะ mini shin pad ของเขาหรือว่า สนับแข้งอันจิ๋วคือมันจะมีนักเตะบางคนใช้สนับแข้งแบบปกติก็คือจะยาวหน่อยใช่ไหมที่เราเห็นกันแต่ก็จะมีบางคนเหมือนกันที่เข้าแก๊ง สนับแข้งอันจิ๋วอ่ะดูไปที่ข้อเท้าของนาบีเกต้าครับเราจะเห็นว่าเกต้าเลือกใช้สนับแข้งอันจิ๋ว เห็นไหม ไม่ใช้อันใหญ่นะจะใช้อันจิ๋วๆเลยเห็นไหมครับแล้วซึ่ง ไออันจิ๋วที่ว่าเนี่ยถ้าเรามาดูตำแหน่งการเสียบของบล็อกบาร์เนี่ย มันตรงเป๊ะเลยกับไอ้ตรงอันจิ๋วที่อยู่ตรงบริเวณแถวๆนั้นพอดีเลยก็อาจจะทำให้เกิดแค่รอยฟกช้ำดำเขียวเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาก็แซวกันว่าถ้าเกิดว่าไม่มีไอ้เจ้าจิ๋ว สนับแข้งอันจิ๋วเนี่ยอาจจะ <laughs> เจ็บหนักกว่านี้แล้วก็ได้ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าเขาแซวกันนะ นะครับอย่างคนอื่นเขาจะใช้แบบอันยาว ไหมอย่างฟาบินโญ่เนี่ยอันยาวแต่ทีนี้ผมเปิดรูปฟาบินโญ่มาเนี่ยสิ่งที่ผมจะพูดก็คือ เรายังไม่เห็นภาพซ้อมของฟาบินโญ่ดังนั้น โอ้โหวันพฤหัสแล้วสิ ไม่สมมติต่อให้วันศุกร์เขากลับมาซ้อมในวันศุกร์วันเสาร์ก็เตะแล้วผมว่าน่าจะเร็วไปสำหรับการแบบเร่งใช้ฟาบินโญ่ดังนั้นฟาบินโญ่ อาจจะไม่ทันว่ะในเกมที่เจอกับ ไบรตันในวันเสาร์นี้ แต่ว่า อย่างที่ยืนยันกันมาเลยว่าเขาเจ็บไม่หนักดังนั้นเกมกับแอตมาดริดในกลางสัปดาห์หน้าน่าจะทัน เนาะดังนั้นเนี่ยก็เหลือไม่กี่คนแล้วครับที่ยังเจ็บอยู่นะครับอันหนึ่งในนั้นนะโอเคคนที่เจ็บยาวก็คือฮาวิเอเลียตเนี่ยก็ยังลง IG อยู่นะครับว่าออกกำลังกายดึงนู่นดึงนี่ดึงนั่นในโรงยิมอยู่นะฮะนะเขาลง IG ของตัวเองแล้วก็นี่ดึงยกนะก็ อยู่ในช่วงของกระบวนการฟื้นฟูร่างกายแล้วก็เข้าศูนย์วารีบำบัดใน AXA Training Center ด้วยนะอันนี้ก็คือคนที่เจ็บยาวอยู่น่าจะกลับมาได้ในช่วง ปลายซีซั่นเลยประมาณมีนาอะไรแถวนั้นเลย ถ้าตามที่คาดนะ ส่วนอีกคนหนึ่งที่เจ็บก็เป็นเจมส์มิลเนอร์ดังนั้นมี3คนเจมส์มิลเนอร์เอเลียตแล้วก็ฟาบินโยแต่ฟาบินโยเนี่ย จะกลับมาในเร็วๆนี้แบบไม่นานอ่ะส่วน มิลเนอร์เนี่ยอาจจะจนถึง จบจนถึงเบรกทีมชาติเลย ก็อีกประมาณ 2-3 สัปดาห์แต่เอเลียตเนี่ยยาว โอเคอันนี้คือสภาพทีมที่อัปเดตณวินาทีนี้ นะครับ ก็ถือว่ากลับกันมาเกือบครบแล้วนะกองกลางนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ เรื่องราวของตลาดซื้อขายกันบ้างก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอยู่อ่ะเรามาเริ่มจากข่าวของฟลอเรียนเวียร์ตกันก่อนนะครับดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ อันนี้ผมไล่เรียงจากข่าวที่มาจากแหล่งข่าวที่ น่าเชื่อถือกว่าก่อนนะอันนี้มาจากสปอร์ตบิลนะครับ สปอร์ตบิลก็เป็นสื่อในเยอรมันครับดังนั้นมันก็มีมุมที่น่าเชื่อถือได้อยู่แล้วบิลนะเป็นสื่อที่ อาจจะเป็นสื่อที่อยู่ในระดับ พอเชื่อถือได้เลยใช้คำนี้ของเยอรมันถ้ารายงานเกี่ยวกับนักเตะเยอรมันพอได้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจ ฟลอเรียนเวียต จริงๆและที่ผ่านมาลิเวอร์พูลได้มีการทำการติดต่อครับ keep in touch ครับติดต่อครับกับทางครอบครัวของฟลอเรียนเวียตอยู่ตลอดเพื่อแบบสานความสัมพันธ์ไปก่อน นะแล้วก็เพื่อในอนาคตถ้าเกิดจะมีการติดต่อเจรจาพูดคุยซื้อขายมันก็ง่ายขึ้น นี่สปอร์ตบิลเขาบอกเลยดังนั้นในสปอร์ตบิลเขาอาจจะมีแหล่งข่าวของเขาที่สอบถามไปยังครอบครัวหรือคนใกล้ชิดของนักเตะว่าลิเวอร์พูลเคยติดต่อไปหาจริงๆอย่างไรก็ตามทีมที่สนใจฟลอเรียนเวียตไม่ได้มีลิเวอร์พูลทีมเดียว แมนซิตี้ก็เล็ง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 เล่ๆอยู่เหมือนกันขณะเดียวกันบิลยังบอกได้ว่า มีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยที่ก็ให้ความสนใจแต่ตัวนักเตะ เขาบอกว่า ตัวนักเตะแบบเขามองว่าเขาบอกว่า impossible อ่ะเป็นไปไม่ได้ที่เวียสจะย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคือเหมือนกับว่าตัวเขาว่าถ้าจะย้ายจริงๆก็ขอย้ายไปทีมใหญ่ในอนาคตแต่ณเบื้องต้นในระยะเวลา short term หรือว่าระยะเวลาสั้นเนี่ยจะยังคิดว่าน่าจะยังไม่ย้ายก่อนปี 2023 ก็คือ นักเตะอาจจะขอเวลาอีก2ปี เนี่ยเพิ่งอายุ18อ่ะเพื่อนๆคิดภาพตามนะเพิ่งอายุ18อ่ะเขาอาจจะขอเวลาอีกสัก2ปีในการที่พัฒนากับเลเวอร์คูเซ่นไปก่อน อายุสัก21ค่อยคิดถึงเรื่องการย้ายทีมอารมณ์ประมาณนั้น อ่ะ มาดูกันที่ข่าวต่อมาครับ เกี่ยวกับปอป็อกบาโอ้โหมาจากเอาอีกแล้วเคเลมคูนูอีกแล้วฮะก็เป็น สายข่าวที่โอ้โหชอบรายงานข่าวแบบหวือหวาข่าวที่เต้าๆหน่อยนะฮะเขาบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ย เริ่มเปิดการเจรจากับทางป็อกบาโอเคอาจจะจริงก็ได้หมายถึงว่ากับเรอัลมาดริดนะ ในเดือนมกราคมนี้แต่มันก็ดูแบบว่าหวือหวาไหม ว่า อาจจะ ติดต่อเจรจาเพื่อขอเซ็นสัญญาล่วงหน้าเพราะว่าป็อกบาสัญญาเหลือปีเดียวแล้วก็ฟรีจะฟรีอ่ะซัมเมอร์หน้าก็ฟรีเลย ล่าสุดนี้เขาบอกว่าแล้วก็พิมพ์มาข้างล่างต่อครับเขาบอกว่าเจอร์เก้นคล็อป is also considering for Pogba เจอร์เก้นคล็อปก็กำลังพิจารณาที่จะดึงป็อกบาอยู่เหมือนกันเพราะว่า มองว่าเอาไว้เป็นตัวแทนมิลเนอร์หรือติอาโก้ในอนาคตโอ้โหหวือหวามากคือสังเกตเลยนะ เพื่อนๆทุกคนจำชื่อเคเรมคูนูไว้ หรือ ลอง search เข้าไปใน Twitter แล้วลองไปไล่อ่านข่าวที่ เคเรมคูนูรายงานแต่ละอันนี่คือแบบ มันจะต้องหวือหวามันจะต้องนำคนอื่นมันจะต้องอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า มันอ่านแล้วมันจะรู้สึกประหลาดประหลาดอะนะครับโอเคผมเข้าใจ มาดริดสนใจมาดริดสนใจป็อกบาจริงแต่กับลิเวอร์พูลกับป็อกบาเนี่ย มันยังแบบไม่ใช่เหรอวะมันยังมีความเอ๊ะเข้าใจปะดังนั้นติดตามกันต่อแล้วกันแต่ก็ฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณสูงๆนะครับ มีข่าวกับคาวินฟิลิปครับหลายๆคนถาม inbox เข้ามาหรือว่าตอนที่ผม live stream เกม FIFA 104เนี่ยก็ถามเข้ามาเยอะว่าเอาจริงไหมมีข่าวกับเนี่ยว่าเราจะไปแย่งกับแมนยูเนี่ยนะครับ มันก็มีข่าวจริงแต่ผมต้องบอกว่า แหล่งข่าวต้นทางเนี่ยมันมาจาก Daily Star Daily Star เนี่ยเป็นสื่อ tier เดียวกับ The Sun นะเขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะแย่งกับแมนยูในการคว้าตัวนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปเอาเป็นว่าในเบื้องต้น มันยังมาจากสื่อที่ไม่ดัง ไม่ดังไม่พอมาจากสื่อสายเต้าด้วยดังนั้นก็ฟังหูไว้หู นะครับ Daily Star จำไว้เลยครับ tier เดียวกับเดอะซันเลยฮะ อันนี้ดีกว่าอันนี้มาจากปากของผู้อำนวยการกีฬาจริงๆดังนั้นเชื่อถือได้นะครับ ก็ล่าสุดนะครับ นะ ก็พวกผู้บริหารนะครับเซบาสเตียนเคลเขาก็ เป็น Sport Director นะครับของทางดอร์ทมุนด์นะเซบาสเตียนเคลคนนี้ก็เป็นอดีตนักเตะดอร์ทมุนด์ด้วยแต่ปัจจุบันก็มีตำแหน่งเป็นผู้บริหารในทีมคนหนึ่งเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า ในส่วนของ จูดเบลลิงแฮมเนี่ยนะครับ เขาเป็นนักเตะของดอร์ทมุนด์และก็ยังคงเป็นนักเตะของดอร์ทมุนด์อยู่ แม้ว่าจะมีความสนใจในตัวของ จูดเบลลิงแฮมอยู่หลายหลายทีมเลยไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูล เขาระบุชื่อมาเลย not only Liverpool ครับก็คือไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวมีอีกหลายทีมที่สนใจ ดังนั้นเนี่ย ในเบื้องต้น นักเตะไม่มีค่าฉีกสัญญาใดๆทั้งนั้นแล้วนักเตะ นะ ก็ยัง enjoy กับการเล่นให้กับดอร์ทมุนด์อยู่และไม่มีสัญญาณใดๆทั้งนั้นว่าตัวของจูดเบลลิงแฮมจะย้ายในเร็วๆนี้ก็เป็นไปตามที่ข่าวเคยรายงานกันก่อนหน้านี้เลยว่านักเตะจะยังไม่พิจารณาย้ายจนกว่าจะจบปี 2022 ไปก่อนอะ ถึงจะค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งเขาอยู่กับดอร์ทมุนด์เขาก็ happy ดีแล้วนะดังนั้นนี่คือสถานการณ์ที่นำมาบอกกันแล้วก็ บางคนอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าอาจจะไปเจอจากที่ไหนก็ตามผมก็อาจจะบอกงี้นะ คือบางที่เขาจะแปลแบบ แปลเป็นไทยมาแล้วแล้วก็แปลแบบให้หวือหวาเพื่อดึงคนคือข่าวเนี่ย ผู้อำนวยการคนนี้เขาบอกว่าสนใจ แต่พาดหัวบางที่เขาอาจจะแปลแบบหวือหวาไปหน่อยว่า ลิเวอร์พูลยื่นซื้อจริงไม่ได้ยื่นซื้อ interest เนี่ยแปลว่าแสดงความสนใจอาจจะติดต่อไปสอบถามเบื้องต้นไม่ได้แปลว่ายื่นซื้อ ดังนั้นต้องตรงนี้ต้อง ใส่ใจรายละเอียดให้ดีนะฮะ มากันสู่ช่วงสีสันหงแดงนะครับซึ่งก็สนับสนุนโดยนะครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บนะครับปวดหลังปวดเอวปวดเข่านึกถึงกระเบนเน็บยาธาตุตาจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อขับลมในกระเพาะช่วยได้นะครับทำจากสมุนไพรธรรมชาติร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าจะสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับฝากผู้สนับสนุนดีๆไว้ด้วยอ่ะ ช่วงสีสันหงแดงก็มาเก็บตกเกี่ยวกับในศึก ลีกคัพกันหน่อยที่เพิ่งจบไปที่เราเอาชนะเปสตันนอร์ทเอนด์ก็จะมีประเด็นที่แฟนๆเขาพูดถึงกันหนึ่งเลยเคอร์ติสโจนนะครับตอนหลังจบเกมก็เดินไปมอบเสื้อให้กับ นี่ครับ เดินไปมอบเสื้อให้กับ แฟนบอลลิเวอร์พูลที่เป็นเด็ก นี่ครับก็จะเป็นเจ้าหนูสองคนนี้ที่ได้รางวัลเป็นเสื้อเคอร์ติสโจนกลับบ้านไปด้วยนะครับ อันต่อมาอันนี้เขาก็แซวกันนะครับในโลกออนไลน์ว่า ท่าที่โอริกี้ใช้ท่าแมงป่องล่าสุดเนี่ยเป็นท่าที่เรียนรู้มาจากแฮร์รี่แม็กควาย อันนี้ก็ไปแซวเขานะโอ้ มอร์ตันครับเมื่อวานนี้ได้รับคำชมว่าเล่นดีมากๆเลยใช่ไหมแล้วก็ โอ้โหสถิติการผ่านบอลเมื่อวานนี้สำเร็จ 94% เรียกได้ว่าเป็นตัวออกบอลที่ดีมากเลยเมื่อวานนี้นะตรงแดนกลาง แล้วเขาก็มีการเอาไปเปรียบเทียบครับว่ามอร์ตันตอนนี้ดูผอมๆกระหย่องกระหย่องนะ เหมือนกับสตีฟโรเจอร์กัปตันอเมริกาตอนที่ก่อนจะได้เซรุ่ม เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวเข้ายิมเดี๋ยวก็จะตัวใหญ่แบบสตีฟโรเจอร์เวอร์ชันที่ได้เซรุ่มแล้ว <laughs> แต่หน้าคล้ายว่ะ เออว่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะเดี๋ยวเข้ายิมปุ๊บเดี๋ยวคงจะเป็นกัปตันสตีฟโรเจอร์อย่างแท้จริงนะครับ มิลเนอร์กับบทบาทที่เอ๊ะ พูดคุยกันว่าเอ๊ะหรือจะเป็นมีความเป็นโค้ชในอนาคตหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดเนี่ยแม้ว่าจะบาดเจ็บแต่ในเกมที่เจอกับเบรสตันเนี่ยก็มานั่งอยู่กับสตาฟโค้ชแล้วก็มานั่งให้กำลังใจน้องๆมาให้คำแนะนำน้องๆด้วย เรียกได้ว่าขนาดเจ็บอยู่ก็แบบอ่ะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะมาดูน้องๆดีกว่า อารมณ์ประมาณนี้ นะ ก็จะประมาณนี้ครับทีนี้ มากันถึงเรื่องนี้ดีกว่าที่อยู่บนพาดหัวข่าววันนี้นะครับก็คือ ทำไม มินามิโนะถึงไม่ค่อยได้รับโอกาส คำถามนี้เนี่ยถูกถามไปยังเจอร์เกนคล็อปหลังจบเกมที่เอาชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์นะครับ เจอร์เกนคล็อปให้เหตุผลไว้แบบนี้ครับ เขาบอกว่ามินามิโนะเนี่ยเป็นผู้เล่นที่คุณภาพสูงจริงๆส่วนปัญหาของมินามิโนะคืออะไรทำไมถึงไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นเนี่ยเจอร์เกนคล็อปบอกว่าปัญหาของมินามิโนะก็คือ คนอื่นๆเขาก็ทำได้ดีเช่นกันและคนอื่นๆ ก็ไม่เจ็บซึ่งก็ต้องขอบคุณพระเจ้าเลย ดังนั้นคำตอบคล็อปก็ตอบแบบง่ายๆเลยครับว่ามินามิโนะคุณภาพสูง แต่นักเตะคนอื่นก็คุณภาพสูงและที่สำคัญคนอื่นก็ไม่เจ็บเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วที่คนอื่นไม่เจ็บนะครับดังนั้นเนี่ย มินามิโนะตอนนี้สบายดีเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยและที่สำคัญเนี่ย พวกคุณต้องเห็นตอนเขาซ้อมเขาซ้อมได้ดีกว่าตอนที่เล่นนะหมายถึงว่า เนี่ยซ้อมได้ดีกว่าที่ He Show Tonight อ่ะก็คือเกมที่เจอกับเปตันถ้าคนที่ดู คนที่ได้ดูก็จะรู้สึกเหมือนกันว่ามินามิโนะก็ฟอร์มตกๆไปเหมือนกันถ้าเปรียบเทียบกับเกมที่เจอกับนอริช เล่นอาจจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันแต่ทำประตูได้ซึ่งคล็อปก็บอกว่าตอนซ้อมทำได้ดีกว่าตอนที่เล่นจริงๆในเกมที่เจอกับเปรสตัน ดังนั้นยังไงก็ตามเขาก็ยังเป็นผู้เล่นที่อันตรายอยู่เขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถพิเศษในเรื่องของทักษะก็โอเคอยู่แล้วก็สิ่งสำคัญคือเป็นคนที่เข้าใจเกมแบบถ่องแท้เป็นนักเตะที่ฉลาดนะครับ นะคล็อปก็ชมแล้วคล็อปก็ชมว่าตัวของมินามิโนะยังดีได้มากกว่านี้อีก อันนี้ก็น่าจะเป็นการตอบคำถามใครหลายๆคนได้เกี่ยวกับเรื่องลีกครับผมมีสีสันนำมาบอกกันเพิ่มเติมก็คือ เดี๋ยวรอบหน้าเป็นรอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะจับสลากกันวันเสาร์ใช่ไหมแต่เดี๋ยวพอจับมาปุ๊บเจอใครก็ไม่รู้ล่ะค่อยว่ากันแต่ว่า รอบหน้าจะเตะเดือนธันวาคมซึ่งจะไปเตะตรงระหว่างเกเนี่ย ระหว่าง โหดูเดือนธันวาคมนะเตะแค่ยังไม่รวมลีกครับก็มี8นัดแล้วถ้ารวมลีกครับเนี่ยมี9นัดโคตรถี่อ่ะ เตะระหว่างเกมกับนิวคาสเซิลกับเกม ท็อตแนมเนี่ยดังนั้นเกมมันจะไปคั่นตรงนั้น โปรแกรมมันถี่มากแล้วซึ่งบทความตัวนี้เขียนโดยไซมอนฮิลส์ของ Athletic UK เขาบอกว่า มีความเป็นไปได้สูงที่เจนคอปก็อาจจะต้องส่งดาวรุ่งลงกันเพิ่มเติมอีกอะ แบบอาจจะไม่ได้จริงจังกับรายการนี้แบบอาจจะไม่ถึงขั้นว่าส่งตัวจริงลงอะเพราะ หนึ่งเลย ฟุตบอลรายการคาราบาวครับเนี่ย ผู้ที่เป็นแชมป์เนี่ยนัดชิงชนะเลิศชนะเนี่ยได้100,000 ปอนด์นะครับ สมมติเข้าชิงแล้วได้แชมป์ นัดชิงได้100,000 ปอนด์ แล้วลองเปรียบเทียบศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับเรายังไม่นับว่าเข้ามาเนี่ยก็ได้เป็น10กว่าล้านแล้วนะ และยังไม่นับว่าทะลุไปรอบ16ทีมได้อีก 7-8 ล้านนะ แต่เอาแค่ไอ้รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะแต่ละนัดเนี่ยได้ 2.5 ล้านนั่นแปลว่า เงินแค่ชนะรอบแบ่งกลุ่มนัดเดียวเอาแค่นัดเดียวนะได้มากกว่าเป็นแชมป์คาราบาวครับ25เท่า หรือคิดง่ายๆเป็นแชมป์คาราบาวครับ25ปีติดต่อกันเท่ากับชนะรอบแบ่งกลุ่มนัดเดียว นั่นคือความต่างว่าทำไมถ้าเลือกแล้ว ความสำคัญลีกครับมันคือต่ำมาก และอย่างที่ผมบอกว่าพอมันมาคั่นอยู่ในโปรแกรมเยอะๆเนี่ย เราจะไปส่งตัวจริงให้มันเจ็บทำไมถูกไหมเราก็เน้นพรีเมียร์ลีกดีกว่าถูกป่ะครับมันอาจจะเป็นแบบนั้นอาจจะดาวรุ่งก็อาจจะได้ลงกันต่อตัวสำรองก็ได้ลงกันต่อและที่สำคัญ สมมุติถ้าผ่านรอบ8ทีมไปได้ ไปถึงรอบ รองชนะเลิศเตะกันเป็น2เลกอีก เตะเย่าเยือนอีกในเดือนมกราคมอ่ะซึ่งช่วงเดือนมกราคมเรามีอะไรครับ ซาร่ามาเน่เกอิต้าไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่น ก็ยิ่งแบบไม่ไหวอีก ขออภัยนะถ้าเกิดหลังจากนี้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงตุ้มหรืออะไรลงมาเพราะแมวผมมันขึ้นไปข้างบน และเหมือนตะกร้าผมกำลังจะร่วงลงมาในอีกไม่ช้านี้ เตรียมทำใจกับเสียงที่จะเกิดขึ้นได้เลยมาเน่ มาเน่ลงมาพอผมก็เตือนมาได้แค่นี้แหละผมไม่มีเวลาที่จะไปหยิบมันลงมานะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ดูครับเมื่อวานนี้ผมเจาะฟอร์มดาวรุ่งผมพูดนั่นไงเป็นไงผมคาดเดาถูกต้องเป๊ะ 100% เลยครับมาแล้ว เดี๋ยวมาเน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องเคลียร์กันนะฮะ ก็ผมเจาะไว้นะครับสำหรับฟอร์มดาวรุ่งของเราที่เล่นในเกมลีกครับว่าใครดูมีอนาคตบ้างนะครับก็ใน stream เกมโคตรแอคทันข่าวลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไปดูกันได้นะฮะ เรื่องของซาร่าก็ยังย้ำนะครับคนถามกันเข้ามาก็ขอย้ำแล้วกันว่า 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่ใช่เรื่องจริงเป็นข่าวปลอมข่าวลือนะครับ 500,000 นะข่าวจริงคือต้องการประมาณ 400,000 นี่แหละแล้วก็ เควินพาวเมอร์ก็ยืนยันนะว่า ลิเวอร์พูลอาจจะขอเจรจาให้มันต่ำกว่า 400,000 ปอนด์นิดนึงแล้วก็อาจจะให้เป็น ไซฟรีเอาอ่ะก็คือ ให้เป็นเงินกินเปล่าเพิ่มเติมไปเอา ถ้าต่อสัญญาเดี๋ยวให้เงินกินเปล่าเพิ่มก็ประมาณนั้น ติดตามกันดูแล้วก็มีข่าวลือหลุดออกมาว่าโมซาร่าเนี่ยอยู่อันดับ 6 ของฟุตบัลลงดอร์นะทุกปีเราไม่ต้องไปแตะเราอย่าไปแตกตื่นนะฮะ ทุกปีเขาก็จะมีแบบหลุดบัลลงดอร์มาอยู่แล้วว่าใครได้แชมป์อันดับนู้นนี่นั้นออกมา แต่ว่า ในแง่ของความเป็นจริงสังเกตไหมไอ้ที่หลุดออกมาก่อนอ่ะ มันไม่ได้ตรง 100% คะแนนหรืออันดับพอมันออกมาจริงๆก็ไม่ได้ตรงตามที่หลุดออกมาแต่ไอ้ที่หลุดออกมาก็คือเมสซี่ได้บัลลงดอร์ก็เรื่องของก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะเมสซี่เขาก็ได้แชมป์โคปาอเมริกาได้นู่นนี่นั่น นะครับ แล้วก็เลวานดอฟสกี้ที่2ส่วนโมซาร่าที่6อ่ะอันนี้ก็แค่นำมาฝากกันเป็นสีสันนะ แล้วก็ทิ้งท้ายที่ฟาเบกาสแล้วกันฟาเบกาสเนี่ยเขาก็เปิดให้แฟนๆของเขาเนี่ยได้มาตอบ Q&A มาถาม Q&A ใน Twitter แล้วเขาก็จะตอบอ่ะก็มีคนเข้ามาถามว่า ผู้เล่นที่คุณเจอแล้วแบบรับมือด้วยยากที่สุดตอนที่คุณอยู่อาร์เซนอลนะย้ำว่าตอนที่อยู่อาร์เซนอลคือใคร เชสฟาเบกาสบอกว่าสตีเวนเจอราร์ด แล้วก็คำถามก็คือสนามที่คุณไปเล่นด้วยที่คุณไปเยือนแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้โหเป็นสนามที่ บรรยากาศดีที่สุดอะ ดีที่สุดเลยนะในอาชีพค้าแข้งของคุณเลยแอนฟิลด์ผมรักการเล่นที่นั่นมาก เชสฟาเบกาสยังตอบต่อครับมีคนถามอีกว่า คุณมองว่าใครเป็นกองหน้า false nine ที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ เขาบอกว่าตอบง่ายมากโรเบโต ฟิมิโน ตอบเกี่ยวกับลิเวอร์พูลถึง3ข้อเลยนะฮะฟาเบกาสนี่แอบเป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือเปล่าเนี่ย นี่แซวเฉยๆนะ อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งในช่องของผมไปด้วยนะครับโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูล 225,000 Subscribe แล้วโตไปด้วยกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ชื่นชอบคลิปนี้ง่ายๆฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปแค่นี้ก็เป็นกำลังใจกันแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ